อ๋อเราไม่ได้พูดถึงนักเตะคนนี้มานานแล้วสำหรับควิชาควารัสเคเรียนะครับตอนนี้มีรายงานจากอิตาลีครับบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยยื่นข้อเสนอประมาณ 82 ล้านปอนด์ขอซื้อควารัสเคเรียมาจากนาโปลีนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตครับสื่อจากอิตาลีนะครับบอกว่านิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอเป็นสถิติสโมสร 82 ล้านปอนด์ขอซื้อควิชาควารัสเคเรียปีกจอมเลื้อยของนาโปลี ต้องบอกว่าดาวเตะวัย 22 ปีคนนี้เป็นหนึ่งในดาวเด่นของนาโปลีเลยที่คว้าแชมป์สกูเดโต้ครับมาครองเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1990 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาข่าวจากซาอุก็บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยยื่นข้อเสนอ 95 ล้านยูโรให้กับทางนาโปลีพิจารณาและกำลังรอคำตอบอยู่ด้วยนะครับแล้วตอนนี้ครับสื่อจากอิตาลีก็ยืนยันอีกเสียงว่านิวคาสเซิลได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปจริงๆแต่ก็ตามนาโปลีอยากเก็บนักเตะคนนี้เอาไว้กับสโมสรต่อไปในปีหน้ามากกว่าควิชาควารัสเคเลียคนนี้ครับเหลือสัญญาถึงปี 2027 เลยหลังตกลงย้ายมาจากดินาโมบาตูมีนะครับซัมเมอร์ปีก่อนโดยนักเตะทำผลงานไป 14 ประตูกับ 17 แอสซิสต์จากการลงเล่น 43 เกมที่ลงให้นาโปลีไปนะครับโอ้โหถือว่ากลายเป็นอีกคนที่น่าจับตามองสำหรับควิชาควารัสเคเลียนะครับชื่ออ่านโคตรจะยากเลยครับแต่ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของนักเตะคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม